Stat ของแต่ละอาชีพเนี่ยควรจะทำประมาณไหนและทำยังไงให้ประหยัดงบไม่เปลืองตังค์มากจนเกินไปคลิปนี้มีคำตอบครับ สวัสดีครับ ผมปอช่องปอติมมิ่งนะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำแล้วกันนะครับสำหรับทุกอาชีพเลยจริงๆสามารถใช้ได้นะครับ คือจากที่แบบว่าผมถามมาหลายๆ คนหลาย ๆ อาชีพแล้วเนี่ยต้องบอกว่ามันจะมีการอัพ status แล้วก็มีค่า stat ต่างๆเนี่ยที่มันใกล้เคียงกันนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูค่าพื้นฐานก่อนดีกว่าว่าอะไรบ้างที่ส่งผลกับ damage ของเรานะครับ ก็คือหลักๆนะครับก็คือจะมีในส่วนของตัว strength นะครับที่จะเพิ่ม Attack เนาะส่วน AGI เนี่ยจะเพิ่มเอ่อ เอส พี ดี ก็คือความเร็วในการโจมตีเนาะแล้วก็ Vit เนี่ยจะเพิ่มเป็นพวก Defense กับพลังชีวิตนะครับแล้ว Int จะเพิ่มเป็น Magic นะครับส่วน Dex ภาคนี้จะเพิ่มเป็นค่าฮิตนะครับหรือความแม่นยำนะครับแล้วก็ Luck สุดท้ายจะเป็นค่า Critical นะครับ stat พวกนี้มันจะส่งผลต่อตัวละครแต่ละอาชีพ ซึ่งสาย damage physical เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะมาลง strength กันนะครับ เพราะว่า strength เนี่ยเมื่อครบ ร้อย แต้มเนี่ยมันจะมีโบนัส เอ ที เค ให้นะครับอ่าอย่างเนี้ยตรงเนี้ยผมขาดอีกหกแต้มถ้าผมหามาเติมอีกหกแต้มนะครับ เอ ที เค ผมก็จะเพิ่มขึ้นมาแบบเป็นร้อยเลยนะครับ ซึ่งมันจะคุ้มมากๆ ก็เลยแนะนำว่าในส่วนของตัวออฟแมวเนี่ยผมแนะนำให้ไปลง strength ให้หมดนะครับเนี่ยถ้าผมปั๊มออฟแมวขึ้นมาอีกสักประมาณ หก หน่วยนะครับจาก สี่สิบสี่เนี่ยถ้าผมปั๊มอีกสัก สอง เวลเนี่ยผมได้เป็น สามร้อยเนี่ยผมก็จะได้โบนัส attack เนี่ยเยอะมากๆนะครับแล้วก็มาเรียนรู้กันในในส่วนของตัวคุณสมบัติรายละเอียดนะครับ เอ เอส พี ดี นะครับหรือค่าเอ่อ attack speed นั่นเองก็คือความเร็วในการโจมตีนะครับค่า critical นี่ก็คืออัตราการติด critical นะแล้วส่วนค่า fast นะครับ fast เกมนี้จะเป็นการลด cooldown ก็คือยิ่งมีค่านี้เยอะนะครับ cooldown เนี่ยจะถูกลด แต่เดี๋ยวเราจะมาคุยกันอีกนิดนึงนะครับ เพราะว่า cooldown เนี่ยมันจะมี fix rate นะครับมันจะไม่ได้เหลือศูนย์เลยอ่ะมันจะมี fix rate ด้วยนะครับก็คือมันไม่สามารถที่ลด cooldown ได้เหลือศูนย์ได้นะครับแล้วก็จะมีอีกค่าหนึ่งนะครับเป็นเอ่อ damage critical damage นะครับก็คือความแรงของ critical อันนี้จะเป็น P damage modifier นะครับ P damage modifier จากที่ดูเนี่ยมันจะคือค่าความเสียหายเพิ่มเติมนะครับก็คือแบบว่าสมมุติว่าใครดัน attack ขึ้นไปสูงๆแล้วเนี่ยบางทีมันถ้าเราไม่มีตัวค่าเอ่อ P damage modifier เนี่ยเราจะยิงคนเบานะครับก็คือจริงๆมันต้องทำให้มันสมดุลนะครับก็คือมีทั้งสองฝั่งก็คือมี attack ด้วยแล้วก็มี P damage modifier ด้วยอันนี้สำหรับการยิงคนนะแต่ยิงมอนเนี่ยอันนี้อันนี้จะไม่ค่อยส่งผลมากนะครับจากที่แบบผมทำถามหลายๆคนมานะส่วนตัวเองผมก็ยังไม่ได้ทดลองเหมือนกันเพราะว่างบไม่พอเหมือนกันนะครับผมมาเน้นหาข้อมูลจากพี่ๆที่เขาเติมเข้ามา อันนี้ก็จะเป็นค่า P damage reduction อันนี้ก็จะเป็นค่าการลดนะครับอัตราการเวลาเราโดน physical เนี่ยหรือ damage กายภาพก็จะโดนเบาลง อันนี้ก็เป็นเวทมนต์นะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวค่าเพิ่มโอกาส critical นะครับแต่ว่าอันนี้จะบวกเป็นเปอร์เซ็นต์นะมันจะหายากมากๆนะครับค่านี้สองค่านี้มันน่าจะหักล้างกันนะครับในส่วนของตัว Final Crit Shield นะครับก็คือโล่ในการลดอัตราการ critical นั่นเองก็คือถ้าอีกฝั่งหนึ่งนะครับมีค่านี้เยอะอ่าและอีกฝั่งหนึ่งมีค่านี้เยอะเหมือนกันสู้กันนะครับมันจะหักล้างกันเองนะครับสองค่านี้พอจะเข้าใจเนาะก็คือเอาง่ายๆว่า ถ้าฝั่งหนึ่งมีการมีการ cri เยอะ อีกฝั่งหนึ่งมีโจมตี critical ที่เป็นเปอร์เซ็นต์ตรงนี้น้อยนะครับ ก็จะมีโอกาสติด cri น้อยไปด้วยนะครับ คนที่ยิงนะ หมายถึงคนที่ยิงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเพิ่มความเสียหายนะครับ เป็น Final เอ่อ physical damage พวกนี้มันจะน่าจะเป็นแบบพวกเกี่ยวกับพวก พี วี พี นะครับ มันก็คือจะหักล้างกันเอง พวก monster ผมไม่แน่ใจว่ามันมีค่านี้หรือเปล่า อันนี้ก็สำหรับคนที่อยากจะสุดนะครับ อยากจะ พี วี พี หรือ เค วี เอ็ม เนี่ยก็ต้องมาดันพวกนี้นะครับ เพราะว่าพวกนี้มันเป็นค่าที่แบบ ได้จากพวกการตีบ่งตีบวกต่างๆเนาะนะครับ มันก็จะหายากนิดนึง แล้วก็อันนี้พวกนี้ก็จะเป็น move speed นะครับอ่าความเร็วในการเคลื่อนที่ อันนี้มีดูดเลือดนะครับ หาได้จากสัตว์เลี้ยงนะครับ สัตว์เลี้ยง skill ห้าเนี่ยมันจะมีดูดเลือดอยู่นะครับ ลองไปหาดูนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการสะท้อน damage ต่างๆนะครับ เนี่ยลด cooldown นะครับ ลง หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ขึ้นอยู่กับค่า fast นะครับ ตรงนี้สำหรับค่าอื่นๆนะครับ เพื่อนๆสามารถลองไปหาอ่านดูได้นะ อันนี้ผมก็ค่อนข้างเจาะให้ละเอียดเลยแล้วกันนะครับสำหรับใครที่แบบอยากจะมาดูคลิปนี้ แล้ว stat แต่ละอันเนี่ยหรือแต่ละช่องเนี่ยเราควรจะต้องมี stat เท่าไหร่ คือจากที่ผมถามมานะครับ พวกค่า เอ เอส พี เอ เอส พี ดี เนี่ยหรือว่าค่า fast ต่างๆเนี่ยมันจะเห็นผลทุกๆ ห้าร้อย แต้มนะครับอ่าประมาณ ห้าร้อย แต้มนี่คือค่อนข้างเห็นผลนะ ก็เห็นชัดเจนนะครับว่ามันดีขึ้นมันแรงขึ้นมันลด cooldown ได้เยอะขึ้นนะครับ อย่างค่า เอ เอส พี ดี นะครับ ถ้าเราเทียบ ห้าร้อย กับ เจ็ดร้อย เนี่ยจะไม่ค่อยเห็นผลนะครับ เราต้องเทียบ ห้าร้อย กับ หนึ่งพัน นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เอ เอส พี ดี จากที่ผมถามมานะครับ ควรจะดันให้ไปอยู่ที่ประมาณ สองพันห้าร้อย ถึง สามพัน อ่า ถ้าใครที่อาจจะเฮ้ยดันไม่ไหวจริงๆ สองพัน เล่นได้ สองพัน เล่นได้นะครับ แต่ถ้าเอาขั้นต่ำที่อยากให้ดันประมาณ สองพันห้าร้อย นะครับ สองพันห้าร้อย ถ้าเกิน สามพัน เกมนี้มันจะเหมือนกับว่า ทุกค่าเลยนะ ตั้ง เอ เอส พี ดี Fast นะครับ cri เนี่ย ถ้าเกิน สามพัน นะ จะไม่ค่อยเห็นผล อ่า มันจะมี cap ของมันอยู่ ก็คือสมมุติว่าคุณดัน cri สี่พัน กับ cri สามพัน สามพัน เนี่ย ต้องบอกว่าเท่าที่ผมถามมา critical เนี่ย สามพัน สามพัน นะ cri แทบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้ว อ่า เพราะฉะนั้น critical เนี่ย เราดันสุดแค่ สามพัน พอ ส่วน เอ เอส พี ดี เนี่ย หลายคนโหดันไปเลย สี่พัน ห้าพัน นะครับ ผมแนะนำว่าดันประมาณ สองพันห้าร้อย ถึง สามพัน อันนี้คือ final เลยก็คือถามมาหลายคนมากนะครับ ก็คือเป็นข้อมูลจากพี่ๆหลายคนที่เขาเติมมาหนักๆ แล้วก็ test กันมาแบบหลายอาชีพด้วยนะครับ ก็คือทั้ง Assassin ธนูอะไรต่างๆนะครับ อ่า นักดงนักดาบเนี่ยผมไปไล่ถามมาหมดเลยนะครับ บอกแบบเดียวกันหมดนะครับ ก็คือ เอ เอส พี ดี สามพัน ถึง สองพันห้าร้อย สองพันห้าร้อย ถึง สามพัน นะครับ ส่วนค่า Fast สามพัน ครับ อ่ะ แล้วเราจะทำค่าไหนดี ผมแนะนำว่าให้ทำให้มันสมดุลที่สุดก็คือถ้ามีงบจริงๆ สามพัน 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 จบเลยครับ ก็คือ Critical สามพัน เอ เอส พี ดี สามพัน Fast สามพัน ณ ตอนนี้นะต้องบอกว่า ณ ตอนนี้เพราะว่าเราไม่รู้ว่าอนาคตจะปรับเปลี่ยนหรือว่ามีการเปลี่ยนอะไรอีกไหมนะครับ อ่า ตรงนี้นะครับ อ่ะ ผมลืมพูดไปอีกค่าหนึ่งก็คือตัวของ พี เดฟ อ่า bypass นะครับ พี เดฟ bypass เนี่ยมัน ภาคเนี้ยมันเป็นการทะลุการป้องกันกายภาพนะครับก็คือเจาะเกราะนั่นเองนะครับซึ่งค่านี้ค่อนข้างสำคัญนะคือหลายคนอาจจะไม่ค่อยได้โฟกัสไปโฟกัสแต่ Attack อย่างเดียวซึ่ง Attack เนี่ยมันก็ส่วนหนึ่งนะครับแต่ว่าเอ่อตัวเอ่อ พี เดฟ Bypass เนี่ยถ้ายิ่งเรามีเยอะนะครับมันก็ยิ่งทำให้เราสามารถตี monster ได้แรงขึ้นซึ่งเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเราสามารถหาได้จากไหนบ้างนะหลักๆเลยนะครับค่า Critical เอ เอส พี ดี ต่างๆเนี่ยผมแนะนำนะอันนี้อิงจากตัวผมอาจจะยากนิดนึงเพราะว่าส่วนตัวผมเองเนี่ยผมยังไม่ได้เปลี่ยนเซตนะครับเดี๋ยวผมผมจะรอเปลี่ยนตอนเซตห้าสิบเออผมเตรียมตังค์ไว้เรียบร้อยแล้วผมวางแผนไว้เรียบร้อยผมไม่อยากเปลี่ยนตอนสี่สิบเพราะมันอีกนิดเดียวมันจะห้าสิบแล้วใช่ไหมต้องเปลี่ยนอีกทีหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นตัวผมเนี่ยตอนนี้มันยังเป็นสาย fast อยู่นะครับซึ่งสาย fast เนี่ยบอกตรงๆว่าสู้สาย เอ เอส พี ดี บวก fast ไม่ได้นะครับแบ่งถึง damage นะ damage เอ เอส พี ดี บวก fast จะทำ damage ดี พี เอส ได้ดีกว่านะอ่ะผมแนะนำนะครับก็คือธนูเนี่ยถ้าเราจะหาเป็น fast ก็ได้หรือว่า เอ เอส พี ดี ก็ได้นะครับมันมันเหมือนกันนะครับเพียงแค่เราต้องมาปรับนะครับในส่วนตัวประดับอ่าประดับสองข้างเนี้ย ผมแนะนำว่าให้อาจจะเอาเป็นเอ่อ เอ เอส พี ดี ข้างหนึ่ง cri ข้างหนึ่งนะครับอ่าแล้วก็ในส่วนตัวออฟเมลนะครับให้เราดันให้เราดันค่า cri ไปก่อนหนึ่งชิ้นนะครับดันให้สุดเลยนะให้สิบห้าเลยนะครับทั้งทั้งชิ้นเลยนะเสร็จแล้วเรามาดูว่าเราขาดเท่าไหร่นะครับถึงจะครบ สามพัน อ่าถ้าเราขาดนะครับให้เรามาดันเพิ่มจากช่องนี้นะครับส่วนถ้าสมมุติเราไม่ขาดแล้วนะครับหรือเราขาดนิดหน่อยนะครับให้ไปหาที่การ์ดแทนเนาะการ์ดเนี่ยมันก็จะมีหลายส่วนนะที่เพิ่มค่า critical นะครับอ่ะให้เราใส่แบบดันทีละค่านะครับเวลาเราดันนะครับดันทีละอันนะครับแนะนำว่าให้ดัน เอ เอส พี ดี กับ cri ไปคู่กันนะครับ fast เนี่ยทิ้งไว้สักประมาณพันกว่าๆก็ได้นะทิ้งไว้สักประมาณ พันห้าร้อย นะครับเล่นได้ละวน cooldown ทันนะครับอ่าค่อยๆทำนะครับใครที่งบเยอะอาจจะทำวันเดียวจบแต่ว่าถ้าใครที่แบบเฮ้ยอาจจะเราอาจจะไม่ได้มีงบเยอะนะครับเราต้องค่อยๆทำนะผมแนะนำว่าทำทีละชิ้นทำทีละฝั่งนะครับดัน cri ไปก่อนนะครับ cri สำคัญมากนะ cri กับค่า เอ เอส พี ดี หรือ fast ก็ได้สักค่าหนึ่งนะครับเอาอันไหนก่อนก็ได้นะครับมีประโยชน์เหมือนกันนะแต่ว่า cri เนี่ยต้องต้องมาเพราะว่าถ้า cri ไม่มาผมบอกเลย damage ไม่แรงนะครับ cri อย่างน้อยเนี่ยต้อง สองพัน ขึ้นนะครับอ่าอย่างตัวผมเนี่ยผมยังไม่ได้ดันนะเพราะว่าเดี๋ยวผมจะอัดทีเดียวนะครับอืมผมจะรออัดตอนห้าสิบทีเดียวเราพูดกันถึงเซตอ่าถ้าใครอยากจะเปลี่ยนเซตสี่สิบเนี่ยอ่าผมแนะนำเป็นเซตนี้นะครับเพราะว่าเซตตัวนี้มันจะบวกไอตัว Defense Bypass นะครับซึ่งมันหาค่อนข้างยากนะครับซึ่งเซตนี้มันหายากเนี่ยไอตัวเซต cri ไม่ต้องเอานะครับเพราะว่า Critical เนี่ยมันเราหาดันจากเอ่อใน stat ของเราได้นะเพราะฉะนั้นเราหา Defense Bypass จากตรงนี้ดีกว่าการ์ดเนี่ยทางเลือกเยอะผมแนะนำว่าเราค่อยๆทำทีละส่วนนะครับให้แนะนำว่าลองมาดูนะครับอย่างตัวของอาวุธเนี่ยมันจะมีพี่บวก cri ด้วยนะแต่ผมแนะนำว่าอาวุธเนี่ยเราเน้นเป็น ค่า strength ก็ได้นะครับ เพราะว่าเราจะเน้นเป็นบวก Attack เป็นหลักเนาะเพราะว่ายิ่งค่า strength เยอะเราจะได้โบนัส Attack ค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นผมแนะนำเป็น All Strength ก็คือ Mantis นะครับ Mantis นี่ขายดีมากนะ ถ้าเราดูในตลาดตอนนี้นะ ก็แนะนำทำ Mantis นะครับ ตอนนี้มันมี สองฝั่งก็คือ Mantis หรือ Golem นะครับ แต่ว่า Golem เนี่ยมันจะบวกเป็น Pure Attack เนาะอ่า Golem เนี่ยมันจะบวกเป็น Attack pure ๆนะครับ ก็ผมยังไม่ได้ test เหมือนกันว่าถ้าเอา Golem หมดกับ Mantis หมดอันไหนจะดีกว่ากันนะ เพราะว่าจริงๆแล้วถ้าจะรอ Golem ผมแนะนำว่าไปถ้าจะเอา Golem เนี่ยผมแนะนำไปรอมดดีกว่าเนาะมดมดเนี่ยมันบวกเยอะกว่านะครับเนี่ยตัวนี้นะครับผมแนะนำไปรอมดนะครับว่ามดบวกเยอะกว่าเราได้ไม่ต้องมานั่งเสียหลายรอบนะอืมถ้าใครที่ทำ Mantis ไปแล้วนะครับ ก็ทำ Mantis ไปเลยนะ แล้วก็รอมดทีเดียวนะครับเพราะมดมันบวกเยอะ Accessory นะครับประดับพวกนี้นะครับมีทางเลือกให้เยอะนะครับ มีหลายอย่างเลยนี่ตัวไข่ดาวนะครับ ก็มีเป็นค่า cri นะครับ crit damage คือจะบอกว่าใส่อะไรไม่ผิดนะครับ แต่ละตัวละครมันมัน mix ได้หมดเลยนะครับ ผมแนะนำว่าค่อยๆทำนะครับ ค่อยๆทำอ่าค่อยๆทำไปแบบว่าผมจะบอกไม่ได้เลยว่าเฮ้ยตัวละครนี้คุณใส่ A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  แบบนี้เพราะว่างบแต่ละคนไม่เท่ากันถูกปะจะบอกให้ใส่เหมือนกันทุกคนเนี่ยอาจจะยากนะครับ ผมเลยแนะนำว่าค่อยๆดันไปทีละค่านะครับ เพราะว่าถ้าคุณแบบจะใส่เหมือนผมหรือจะใส่เหมือนเอ่อสตรีมเมอร์คนไหนเนี่ยผมบอกเลยมันพูดยาก เพราะว่าแต่ละคนมางบไม่เท่ากัน ผมเลยแนะนำว่าค่อยๆดันนะครับจำไว้ว่า cri กับ เอ เอส พี ดี หรือ Fast ก็ได้นะครับ ไปคู่กัน สองค่านี้ไปคู่กันนะครับเนี่ยอันเนี้ยมันก็จะมีพวกเอ่อ crit damage นะครับนี่พวกนี้เห็นไหมคู่ crit damage แบบ crit damage เก้าสิบ อะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือว่าใครจะเล่นสายแบบยิงแรงก็มาใส่อันนี้ได้นะครับ เป็นเอ่อการ์ดมดนะครับอ่าเป็นมันจะได้เป็นตัว Defense Bypass นะครับหนึ่งร้อยสาม แต้มนะครับแต่ว่าตอนนี้แพงมาก <laughs> การ์ดมดโคตรแพง การ์ดมด แปดหมื่นน่ะเออแพงมากถ้าเทียบกับการ์ด tier เดียวกันก็ tier เดียวกันก็การ์ดอื่นก็ประมาณนักสี่หมื่นเองนะครับ คือถ้าเราจะใส่การ์ดมดเนี่ย คือทุกคนต้องมีค่า cri กับค่าเอ่อ เอ เอส พี ดี เนี่ยตันแล้วก็คือ สามพัน กับ สามพัน ถูกปะถึงจะมาใส่การ์ดมดได้ เพราะยังไม่ตันเนี่ยให้ไปใส่พวกค่า cri ก่อนนะครับ ให้มันตันก่อนนะอ่าประมาณนี้เทลแมนเนี่ยก็มีนะครับ ถ้าใครอยากจะได้เป็นเนี่ยตอนนี้ก็ขายดีนะ เป็นการ์ดตัวนี้บวก เอ จี เจ็ด นะครับ เอ จี เนี่ยมันจะได้ เอ เอส พี ดี เนาะเผื่อใครขาด เอ เอส พี ดี อยู่ก็สามารถใช้ตัวทีบัคตัวนี้นะครับ ไปเอ่อไปอัพได้นะครับ เพราะ เอ จี เนี่ยบวก เอ เอส พี ดี เยอะนะ คือเกมนี้มันต้องทำให้มัน balance อ่ะ เพราะว่าคือถ้าคุณดันอันไหนสุดเกินไปอ่ะมันมันไม่มีประโยชน์ไง สมมุติว่าเราดัน เอ เอส พี ดี เกิน สามพันเนี่ยคือสู้ไปลง fast ให้ cooldown มันเร็วดีกว่าถูกปะแล้วก็มาคุยกันเรื่องของ skill skill เนี่ยมันจะลด cooldown นะครับที่เกิดจากค่า fast ที่เราเห็นอยู่ตรงนี้เห็นไหม ห้าจุดหก วินาทีนะครับ ซึ่ง skill ตรงนี้นะครับ มันจะมีค่า fix rate นะครับ ก็คือ ซี ดี คงที่ตรงนี้นะครับ ก็คืออย่างตัวของ Double Staff ตัวนี้สามารถที่จะลด cooldown ได้เต็มที่นะครับ ก็คือ เก้า วินาทีนะครับ แต่ เก้า วินาทีเนี่ยมันจะเหลือ สาม วินาทีนะครับ ก็คือใครลด เก้า วินาทีได้เนี่ย ก็จะสามารถทำให้ Double Staff เนี่ยรี สาม วิได้ แต่ว่าอ่ามันค่อนข้างยากนะครับ เพราะว่าหลังจาก สามพัน ไปเนี่ยมันลดน้อยมากนะครับ มีคนบอกว่า ห้าพัน หกพัน เนี่ยยังไม่ถึงเลย เก้า วินะครับ มันมันยากมาก เพราะฉะนั้นส่วนใหญ่เนี่ยเขาเลยจะแนะนำว่าให้ลด cooldown กันประมาณนี้นะครับ ประมาณ สองพันห้าร้อย สามพัน เนี่ยเล่นได้ละประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างอย่างตัวเนี้ยนะครับ พอเราลด cooldown ได้ประมาณนึงเราวน skill ได้จบเลยนะครับ เรายิงเร็วด้วยยิง crit ด้วยนะครับ วน skill ได้เห็นไหมมันมัน flow กว่านะครับ สายนี้ค่อนข้างดีกว่านะ defense เนี่ยค่อยทำตอนเหลือๆนะครับอ่ะในส่วนของออฟแมวนะครับ อัพเมืองหนึ่งหรือเมืองสองดี ผมบอกเลยนะ เมืองสองนะครับ ให้ status เนี่ยมากกว่านิดเดียวนะครับ มีคนลองแล้วนะครับ ไม่เยอะนะ คืองบประมาณเนี่ยห่างกันประมาณเป็นสิบเท่านะครับ แต่เอ่อในเวลสิบห้าเท่ากันเนี่ย มันให้มากกว่าไม่เยอะนะครับ ไม่เยอะ ถามว่าเก่งกว่าไหมเก่งกว่าแน่นอนครับ เก่งกว่าแน่ๆครับ แต่คุณจะยอมเสียงบประมาณอีกสิบเท่าเพื่อที่จะเก่งกว่านิดนึงไหม อันนี้ก็อยู่ที่ทุนแต่ละคน ก็แนะนำว่าสายฟรี หรือว่าสายคนที่ไม่ได้เติมเยอะ หรือเติมกลางๆเนี่ย พรครับ พรสิบห้ารอทำอีกทีห้าสิบครับห้าสิบเนี่ยผมตีให้เลยนะ คลิกละแสนเพชร ผมตีให้เลยนะ ผมคิดว่าน่าจะประมาณนั้นนะ คลิกละแสนเพชรนะมาถ้าคิดว่าไหวนะครับ ไปเลยครับ แสนเพชรเผลอๆไม่อยู่นะ เออ เพราะผมเชื่อว่าตอนนี้พอทุกคนทำพรเต็มใช่ป่ะ ทุกคนจะไปรอออฟเมืองสามกันหมด เพราะฉะนั้นมันจะไปกองแล้วมันจะไปแย่งกันครับ พอไปแย่งกันดึงก็รู้อยู่นะครับ ตลาดเกมนี้ยิ่งแย่งกันดึงราคายิ่งพุ่งนะครับ แล้วก็ลองดูนะครับในส่วนของตัวไอเดียนะครับในการทำของทำของต่างๆ ตรงนี้ ก็เดี๋ยวไว้ถ้ามีโอกาสได้เอาตัวเทพๆตัวตึงๆมารีวิว เดี๋ยวผมเอามาให้ดูแน่นอนในช่องนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ